ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแพนเค้กลาย bug cat capoo นะคะ
ตลกกิมกิม
Good job very good เดี๋ยวมาผสมสีกันนะทุกคน
เออ
สีอ่อน ตัวนี้เราจะใส่ผงโกโก้แทน ไหนคุณลูกค้ารับอะไรครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะคาบูวาแคทครับ
ไหน โอเคครับคาปู bucket หนึ่งนะคะ
รอนานจัง
อย่าบ่นนักเลย
ลายเหมือนเสือเลย
สวยมากเธอมาโค้งดีแล้ว
โอ๊ย
มา
นามินามิ
เป็นแนวเดียวกันเลย Three two one เดี๋ยวเราจะใส่ pastry cream ลงไปตรงกลางก่อนนะคะป๊าป๊าเป็นคนทำ pastry cream มาให้ แป้งบลูเบอร์รี่นะทุกคน แข่งกับเวลาเวอร์ ไม่ใช่แพนเค้กจะยุบหรืออะไรนะ
แมะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็กดนิดเดียวจ้า เออไม่กล้าตาจ้ะแป้งเหมือนแป้งเครปแบบที่มันเป็นอาหารคาวเลยอะป๊า
นั่นเดี๋ยวต้องใส่ใส่ผงฟูเยอะกว่านี้ รู้แล้วต้องใช้แป้งเค้ก
แป้งมันแน่นโรตีสายไหม แบบหนา
อ่า
ทำแพนเค้กได้แป้งโรตีสายไหม เออแปลกดีแฮะแต่ก็อร่อยดีนะ